อ่ะสวัสดีสวัสดีเออเออเออมากินก้อยกุ้งยำหนาวพี่น้อง ตามสั่งอย่างสั่งก็มาสามถนนเลขเก้าพี่น้องครับผมมาบอดยอดปฐมกระโทรหาได้บ่ศูนย์สองศูนย์เก้าเก้าสองสี่สองศูนย์สี่หนึ่งพี่น้อง
มาเร็ว กินข้าว
ก้อยกุ้งแกงหน่อไม้
ยัง
แซ่บๆ
ลีลากันเนาะจานหนึ่งกันเพื่อสิได้กิน เอาระดับสี
ยกมา
เซ็กเพียงเวียดซ่ากันเนาะ
เราหิวข้าว
น้ำลายไหลจอกจอกอยู่แล้วกันนะ
สี่คนกับคนละสี่จาน สี่จาน
คนละแนว
แซ่บๆพี่น้องมา
กันเออยังละบะ
ก้อยกุ้ง <coughs> โอ้ โคโคนัท หมักข้าวพี่น้อง ห้านอยู่ก็มาสามถนนเลขเก้าใกล้ห่างไอเต็กเด้อพี่น้องนะมาบอดจอดมาถึงก็โทรหานะครับผมแซ่บๆพี่น้องมา
ยาได้อิ่มแล้ววะฮะ เครื่องมันเครื่อง
ตรงนี้เป็นไปได้เอิ้นกินนะ
ไม่เอิด
ริมโขงยามเย็นๆแรงๆที่ประมาณนี้พี่น้องครับ ริมโขง อ่ะกดติดตามสกายและแซ่ครับผมริมโขงแรงๆพี่น้อง ฝั่งนู้นมุกดาหารไทยแลนด์ อากาศแจ่มใสแต่ก็หนาวเย็นครับผมวันนี้ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ อากาศยังหนาวเย็นอยู่ครับตอนนี้ประมาณยี่สิบเจ็ด <coughs> ยี่สิบหกองศาพี่น้องน้ำโขงก็บกแห้ง น้ำคลองก็บกแห้งหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอากดติดตามเวลาเยอะๆครับผม YouTube จานทอน ขอบคุณกดติดตามอีกเด้อพี่น้องเด้อจานทอนโชครวยๆเขียนเป็นภาษาไทยก็มาติดตามเหมือนเดิมครับผมช่องรักกันตอนนี้ก็ เปิดเอาข้างทิ้งไว้อยู่ มีแต่ช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือริมโขง สะหวันนะเขตเด้อพี่น้องฝั่งนู้นมุกดาหาร อยาก รู้ว่าเป็นยังไงยังไงก็เข้ามาเที่ยวมาชมได้ครับผมพี่น้องสำหรับริมโขงเฮาก็ได้ เอกสารรัฐเมืองคือเก่า ตั้งแต่จานทอนถ่ายไว้สมัยนั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็พญานาคเหมือนเดิม องค์พญานาคราชองค์ใหญ่ มาไหว้มาขอโชคขอพร ใกล้จะฮอดปีใหม่ถึงปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องครับ นี่คือริมโขงกว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องทำที่อยู่ทำที่ส้มเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับริมโขงเฮาก็ได้ ทำที่อยู่ทำที่ส้มทำที่เที่ยว อเมซอนก็กิน อยากอเมซอนก็มากินได้ นี่ก็ด่านเรือเก่าพี่น้องด่านเรือเก่าด่านเรือเก่า ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะครับผมสุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอดหนาวสุดๆเย็น กลางคืนเหลือสิบห้าสิบหกองศา บางหม่องบางที่สิบสององศานี่ก็ตลาดลาวเจริญเด้อพี่น้อง เนี่ย ขนาดเดือดเดือดเออ โอ้เห็นว่าพี่น้องขนาดอยู่ในแดดแต่แท้ก็ยังใส่เสื้อกันหนาว แต่มันกันบ่ได้แต่พี่น้องก็กันได้อยู่เนาะ <laughs> แต่ประมาณนี้พี่น้องอันนี้ก็ศาลาริมทาง ด่านเรือนะครับผมพี่น้อง ขึ้นได้เปล่าวับ โอ้ยพี่น้องเลย เบรกกับบ่มี เข่าหัวศาลากับเจ้า เป็นโทษอีกแล้ว นี่ครับจะประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายแล้วแต่ว่าก็ยังหนาวพี่น้องดู ยังก็น้ำโขง น้ำโขงน้ำคลองเลยเกาะกลางน้ำได้พี่น้องผม ฝั่งนู้นกับเขามโนลมจังหวัดมุกดาหารไทยแลนด์แดนสยาม นี่อันนี้ก็ทำกั้นเขื่อนออกไปอีกหลายเติบพี่น้องครับ ทำกั้นออกไปประมาณเกือบกิโลสองกิโล สามสี่เดินออกกำลังกาย พี่น้องสุดยอดสวรรณเขตครับฝั่งเมืองเขา เนี่ย นี่ ดูครับ มันหนาวขนาดไหนขนาด อยู่ในแดดแต่แท้ก็ยังใส่เสื้อกันหนาวเสื้อกันลมพี่น้องเลย เนี่ย ฮะมาเที่ยวมาชมได้เด้อพี่น้องเด้อ ดูว่าหนาวขนาดไหน ลมดูลมพี่น้อง สุดยอด มาเที่ยวมาชมได้ครับผม อ่ะบ๊ายบายครับเฮงๆครับ